ไปบริจาคเลือดให้มัน
คือ
อ่า
บริจาคเลือด
มา
เดี๋ยวต้องไปดูเดี๋ยวไปดู
คนละปีละหนึ่งปีละสองแสน
สองแสน ครั้งละสองแสนกิ๊กละสองแสน
ท่านผู้ชมครับหลังจากดูคลิปแรกผ่านไปเรามาคลิปที่สอง มากูตัดอย่างเงี้ยแหละ
อ๋อแบ่งกันเลยใช่ไหม
แม่งแบ่งคลิกเลยทีเดียว
เออ ดีนะ
มันไม่ใช่ guide ไงมันเป็นการเกรียนไอ้เหี้ยมี
จะได้มีคลิป
guide ป่ะเมื่อกี้เนี้ยไม่ไม่มีเหี้ยเลย
ที่
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
จะลงลงเสร็จนี่ตีห้าวันเนี่ย
ศึกษากันเอง ไม่หรอกไม่หรอก
ศึกษากันเอง
ไม่หรอกคงไม่ไปถึงมังกร
ถ้า ถ้าใครบริจาคเลือดก็ถ้าเลือดจะหมด
นอนก่อน
เทไหมอ่ะบริจาค
ก็อย่าลืมยกเลิกนะ
ผมบริจาคได้แต่ผมฉีดเข้าตูดเบอร์ลินเลย
อุ้ย
เจ็ดเช่
มันก็จะมันก็เจาะตูดเบอร์ลินอยู่แล้วไงพี่ เราใส่ผงน้ำเกลือให้มัน
แล้วก็เดี๋ยวจับฉีดตูดเลยอ่ะฉีดเข้านี่แบบ
อ่า
เพลินอ่ะ พูดเลย
ตอนเช้าอ่ะ
อะไรนะ คุณนั่นแหละตัวโหลดช้า
โอ้ยช้าช้ามึงอะแหละ
ชิบหาย
แหม ยังจะบ่น
ก็ผมบ่น
ตอนนี้ให้ทำอะไรนะปกป้อง
มาแล้ว
ผมบ่นตัวเองไง
เบอร์ลินเหรอ
นั่นแหละตี
ดูเบอร์ลิน
ซีลที่อยู่ด้านหน้าแต่ว่าต้องให้เบอร์ลินแตกก่อนอ่ะ
ให้เบอร์ลินแตกก่อนด้วย
หวัดดีลุง
ความจริงไม่
น่ารัก
เอา
ต้องปกป้องก็ได้นะแม่งทำของกูแหกไปหลายรอบแล้ว
ให้เบอร์ลินน้ำแตกก่อน
ไม่ใช่ ไอ้ไอ้
ทำไม
แล้วไอ้ทหาร
ไอ้ตรงนั้นน่
น้ำตา
ทหารล่างๆล่างๆคืออะไร
ะช่วยกูด้วย
ทหารไม่ใช่ฝ่ายเรานะ
น่ารักนะ
เอ้าเหรอ
ตอนนี้ก็
ทหารเป็นพวก
ตีม่อนไปก่อนจนกว่าแท่นจะ
ช่วยมัน
แล้วก็แล้วฉีดเลือดยังไงวะ
มา เดี๋ยวไม่
ถ้าเบอร์ลิน
ยัง
ไม่ใช่เดี๋ยว
ตายอ่ะ
ยังยังไม่ถึงช่วง
ยังยังไม่ถึง
เดี๋ยวรอมันวอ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 ก่อนพี่
เอาเหรอ เบอร์ลินมึงสู้ได้เหรอวะ
เนี่ย
สู้ได้ดิพี่
แท่นเลเซอร์มันจะอยู่แถวๆนี้ ก็รอมันขึ้นแล้วก็ตีตี
ตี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 แท่นเลเซอร์ตีบอสด้วย
แค่เบอร์ลินมึงสู้ได้ด้วย กูตกใจนึกว่ามึงตีตีของไปอย่างเดียว
นี่นี่
สิบวิ
อันติแม่งเลย
เลเซอร์มาแล้วบอก
ชิบหาย
โอเค
โอ้ยเกือบไม่ทัน
แรงไปนะ
โอเคครับแล้วก็มาตีตรงนี้
โอเค
I am like this คือ
เอ้ยตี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 ประตู
ตีประตูเหรอตีประตูเหรอ
หึ
ตีเลเซอร์
ตอนนี้
เดี๋ยวตี
โอเค
โอ้
ประตูตีเลเซอร์งงหมดเลย
ตีประตูตอนนี้ตีประตู
ตีประตูตีเลเซอร์
กูเมากูเมาขอร้อง
โอเคกลับไปทำแบบเดิม
อ่ะตอนนี้ติด barrier แล้วต้องไปตีมันต่อ
โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์
เออ
เอาใครหลุดอ่ะ
โหไอ้เหี้ย
ใครหลุดอ่ะ
ปีซ่าหลุด
เอามาเน็ตหลุด
อ่ะอ่ะอ่ะมามามาตี
มันเพสอะ
มันได้หลุดมันได้หลุดมันได้หลุด
เลเซอร์
โอ้ยจอกู ไม่เห็นอะไรละ
มองไม่เห็นอะไรเลย
หลุดจากเซิร์ฟ
หลุดออกจากเซิร์ฟนะจ๊ะไม่ใช่คลิปหลุดเย็ดเซ่
เอ้ยโอ้ย
เบอร์ลินตายคุณไม้ไปชุบหน่อย
เบอร์ลินตายแล้วครับ
ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เร็วคุณไม้บริจาคเลือดเลยเร็วเร็วเร็ว
บริจาคเลือด
วอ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 อยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวก่อนหาโอ้มีแต่หวอหาไม่เจอเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
อุ้ยมี
นั่นน่ะนอนคว่ำให้เจาะตูดอยู่เนี่ย
นี่ไงละ รายชื่อผู้บริจาคเลือดให้กาชาด
แล้วบริจาคไงวะ
<laughs> สภากาชาด
อ๋อกดเนี่ยเหรอ
อ๋อบริจาคเลือดเสีย
ต้องบริจาคให้เต็ม
ก็เสียเอาเพชรพี่เราให้มัน
อ่ะโอเคฟื้นแล้ว
ก็บริจาคเลือดไงพี่
อ๋อบริจาคเลือดนี่ฉีดฉีดอสุจิเข้าตัวบริเลยเหรอ
โอเคเต็มแล้ว
เออใช่แล้วทุย
แล้วแม่งบริจาคเยอะเลยนะเสียไปหกแสน
ตีประตู
โอ้พี่กดสามครั้งมัน
ตีประตูตี
ก็
ต้องงั้นดิ
ประตู
กดจนเต็มอ่ะกดเลือดเลือดเต็มอ่ะ
สามติ๊กนะ
<laughs>
go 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 go
สามปริ๊ดสามปริ๊ด
เอ้ยจะหมดแล้วเออ
ไปต่อครับ
<laughs> ไปต่อเลย
เรียบร้อยครับผม
ตรงนี้มีบาเรียสี่อันนะไอไอตรง
บาเลีย
summon ที่มัน summon มา
อ่ะฮะ
โอ้โหแล้วจะตีทันเหรอ
มีมีเลเซอร์สี่อัน
อันเดียวแทบไม่ทันเลยนะ
ตี ตีทันตีทันแยกกันไป
แล้วนี่กดอะไรกดเอาอะไรเนี่ย
ก็ถ้าถ้าไม่ทันก็
เนี่ยมีมุม มุมแดงๆเนี่ยมันจะออกมาตรง
อันนี้กดได้ปะ
จากไอ้ตรง
เบอร์ลินมึงน่ารักว่ะ
ถ้าถ้าตีไม่ทันพื้นจะระเบิดพี่ก็กระโดดเอาก็แล้วกันนะพี่นะ
เบอร์ลินมันน่ารักอ่ะ
น่ารักนะ
ใช่ไหมล่ะดุกดิกดุกดิกนะ
มันเดินนุ่งดิ้งนุ่งแดงนุ่งแดง
ตีบิชอปก่อนตอนนี้
นั่นไง
ก็ตีม่อนจนกว่า
โอเค
แท่นจะมาแท่นเลเซอร์เหมือนเมื่อกี้เลยแค่แท่นมันเพิ่มมา
ยี่สิบวิอ๋อ
อุ้ยอุ้ยอันตีแม่งละ
อันติอันติ
โดนหยุดเวลา
เบอร์ลินตายแล้วเหรอวะอยู่ไหนเนี่ย
ตรงนี้ด้วยอันนึงครับ
เบอร์ลินเบอร์ลินเขาเบอร์ลินเขาตายแล้วมันอยู่ไหนวะปัญหา
โอเคอันนี้พังละ
อันอันนี้ยังไม่ กำ
อ๋อตีเลเซอร์ก่อนนะก่อน
ระเบิด
อุ้ย
อุ้ย เจ็บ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 
ทุบทุบเบอร์ลิน
บริจาคเลือดด้วย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางเสาอยู่ตรงนี้
ผมผมบริจาคเอง
<laughs> ต่อแถวบริจาคเลือด
บริจาคเลือดให้เบอร์ลิน
ต่อแถวบริจาคเลือด
คนดีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครจะหมด
โอเคโอเค มันมันต้องตีแท่นให้หมดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อเย่
เฮ้ยไม่มีคนบริจาคหรอ
อุ้ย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 
ไหนก็ฟื้นแล้วไม่ใช่เหรอ
คุณป๊อตคุณจู
อู้เลือดบริจาคเยอะไปไหม
โอเคทีนี้ก็
คุณเดี๋ยวผมบริจาคคนเดียวก็ได้มั้ง
ตีครับประตู
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เย่
โจมตี
หยิบไป อ้าวเฮ้ยไปทำอะไรเนี่ย
โจมตี เยี่ยม
โอ้ประตูถึกหว่าเนี้ย
อือ
ถึกคนในเมมโมเรียเยอะเลย
เมมโมเรียมันหารเลือดครึ่งนึงไหมเหรอ
หันเล่นครึ่งนึงเพราะว่า
ใช่
อืม
มันสี่คน
โอ้ยตีตีตีเลเซอร์
ทีเลเซอร์ครัช
โอ้ลุงเบอร์ลินแม่งจะมองแล้ว
ตรงด้านไหวไหมเนี่ย ต้องการคนช่วยอย่างแรง
โกโก้
โอ้ยเสาอันติไว้ก่อนไม่น่าทันเสาอันติมาเสาอันติมาเสาอันติ
สองตีเลย
อุ้ย
โอ้เยี่ยมโอ้ตายห่าตายห่า
โอ้ย
ฮิวได้ฮิวได้
ไม่เป็นไรเบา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 
อ่าเสาฮิวละเสาฮิวละ
โอเค
ขอบคุณครับ
บริจาคเลือดมา
ตีประตูตีประตู
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ก็ตะยังยังอยู่ไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ตี
อย่าเพิ่งบาเรียนะ <laughs> ปล่อยอันติแป๊บ
หน้าจอกูแดงไปหมดเลย อืมมันแยงเข้ามาในตา
โอเคครับ
มองนานๆโอ้ย นึกว่าพลุ โอ้โหมึง
คุณคุณมาเน็ตไปนานจัง
เอา
แป๊บนึงค่ะเน็ตแอร์การ์ดตรงเนี้ย
ยี่สิบวิ
โอ้ตายห่ามองนานๆนี่
โอ้ยสัตว์โดนน้ำแข็ง
โอ้ skill หมด
ตากูจะบอด กูว่ากูเตรียมไอรอนบิลดีกว่าไม่ไม่ทัน
อันนี้ทันอันนี้ทัน
ทันหรือ
สามทับสี่
เฮ้ยระเบิด
เอ็กโพลระเบิดตุ้ม
โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวเอง
นั่น
ยื้อไว้จบไปเออ
ตีประตู
ตีไปครับผม
ยังยังดีนะมันระเบิดแล้วเราไม่ตายอ่ะ
มันแล้วรู้สึกระเบิดครึ่งหนึ่งของแม็
เออ
เป็นเพราะเราตีเหลือแท่นเดียวด้วยป่าวะมันถึงระเบิดไม่แรงเท่าไหร่
กเคนพีหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันแฮะ
น่าจะนะ
เมื่อกี้เหลืออันเหลือเหลือเหลือเมื่อกี้เหลือสองอันเนี่ย
อ่ะ ประตูเดี๋ยว
เหลืออันสองอัน ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะ
เน็ตแอร์การ์ดต้องใช้เวลานะจ๊ะ
มาละ
จบจบ
โอ้ยเหี้ย
โอเคแค่นี้หมดละ
โอ้ยเหี้ย
ช็อตว่ะช็อตว่ะ
โดนรัวๆเลยกู
มันแล้วเมื่อกี้กูตีอะไรเนี่ยกูตีมั่วซั่วใช่ไหมเนี่ย
skill หมดอะแดงเถือกเลย
ซีซ่า มาเน็ต
โอ้
นั่นไงกูตาย
จ้า
มายังเนี่ย
เลือดเหลือน้อยเกินไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่งพี่เน็ตแอร์การ์ดมาเงี้ย
เน็ตลุกเน็ตลุก
ว้าตีประตูก่อน ลืม
เน็ตล้มมันกำลังยืนขึ้นแป๊บหนึ่งโอเคมาละ
เย็นขึ้นด้วย
อันตี
โกโก้ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แตกแล้วแตกแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเราว่าไม่ทันแน่เลย นั่นไง
ไม่ทัน
ไม่ทัน
หนูว้าวแล้ว
หนูมาแล้ว
ผมตีอันนี้แล้วกัน
ไรม้านะ
มันตีด้วย
อ่ะอันนี้แตกแล้ว
ด้านซ้ายแตกแล้ว
ด้านขวาเกือบเกือบยังยังมาขุนทองลองหู้ดิวะ
เฮ้ยทันปะ
รู้สึกรู้สึกจะทันรู้สึกจะทัน รู้สึกว่าจะทันแต่ไม่แน่ใจ
ทันทัน
แค่รู้สึก
ทัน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 
ไอ้ยะ
แค่รู้สึก
เข้มเข้มเข้ม
ทันจริงทันจริง เอาเหี้ยโดนอะไรหยุด
แตก
มันต้องแตกด้วยวะเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันลากเข้าอย่าเข้าไป
ลุย
ฮะ
อ่ะอ่ะมา
อ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้าไปในโซน
มามา guide ก่อน
อย่าเพิ่งเข้าไปนะ
มันเฉยๆก็พอ หยุดแค่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
หยุดแค่ตรงนี้หยุดแค่ตรงนี้
ไอ้ไม้อวตารอยู่ใช่ไหมจะได้ไม่หิว
เออ
หยุดแค่ตรงนี้
ทำอะไรอ่ะ
คนไปเข้าห้องน้ำนะ
อ๋อ
ไปพักได้ไปพักได้ตรงช่วงนี้พักได้
ก็ระหว่างระหว่างนี้ก็เราจะเอาไงอะ
ขอขอดูหน้า
อธิบายไปก่อนแล้วกัน
ยุงลุงเบอร์ลินมันน่ารักแต่ตากูเกลียดตามึงมากเลยเนี่ย ดูดูตาดิไอ้เหี้ยยังกันหนองหอยทาก
ดูดูรอยสักของลูกผู้ชาย
เป็นยอดเป็นลูกของหอยทากใช่ไหม
ทางกับค้อน
อืม
ช่างตี
เหี้ยตายิ่งดูยิ่งน่าเกลียด
ต้องต้องทำไงต้องทำไง
อ่า ด่านนี้ตีแรงนะคะ บอสเป็นมิโนทอร์แม่บ้านนะคะ
มิโนทอร์แม่บ้าน
แม่บ้านชาวล็อก
ภาพออกเป็นออกเลดี้
แม่บ้านชาวร็อกนะคะก็ทุกครั้งที่หลอดเอ่อเลือดหมดหนึ่งหลอดก็จะต้อง มีการประจำเสาน้ำคนละเอ่อไงล่ะเสาละคนใช่ป่ะ
มันมันมีฟองน้ำแปดอัน
เสาละคนแล้วคนที่ไม่มีหน้าที่อยู่ข้างนอกได้ไหม
ดุกดิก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 ดุก
เออเดี๋ยวนะ ไม่ได้นะ
ตาแม่งดุกดิกว่ะ
คือต้องจองจองกันไปทีละคนเลยเพราะว่ามันจะมีให้แปดเลย
ให้นึกภาพว่ามันคือดอกไม้ดอกไม้ในแมงป่องทะเลทรายอ่ะ
มึงถ่ายคลิปตรงตามันใช่ไหมเนี่ย
พี่
งั้นก็
หายหมดเลย
เหมือนแท่นของซี Dragon นะนะอีแท่นโกเลมปะ
ห้ามยืนซ้ำเนาะ
อ่าห้ายืนสามก็คือ
ไป
ถึงก็จองที่ตามนาฬิกาเลยประมาณน่าจะ
โอเค
สอง
ขออันไกลกันขอหกนาฬิกา
สิบสองสิบสองหนึ่งสามสิบสองหนึ่งสามห้าหกเจ็ดเก้า
เวียงหน้าเวียงหลัง
ปังย่า
อ่ะจองที่กันไว้ก่อน
โอ้
อะไรวะ
มาก็
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เหรอเฮ้ยมันใช่เหรอ
เมื่อกี้มันมาแล้วสตอมเลยค่ะโทษที
ไม่ใช่นี่มันแม่บ้านเหรอเนี่ยมันมันใช่เหรอวะลุกน่าจะเป็น คุณปู่
พวกพวกหนูถึงได้เรียกว่าแม่บ้านชาวล็อกไง
แม่บ้านชาวล็อก
มีบัวด้วยไอ้เหี้ย
ระวังค่ะ
ปลาขวาน
เดี๋ยวนะ
เราโดนเราโดนอย่าอย่ามาอย่ามาเฉียบ
คือแบบ
โอเค
แบบว่า
อันนี้แม่บ้านชาวล็อก
เนี่ยถูก
น่ะนั่นไงถูกบ้านอ่ะ
อ่ะพี่อยู่หก
มันไม่ใช่ไม้ถูบ้านนะมันโอ้โหน่ากลัวชิบหาย
แม่บ้านชาวล็อก
นี่ไงปังย่า
ปังย่าปังย่า
เด้งหน้าเด้งหลังปังย่าอ่ะอันนี้อันนี้โดนสต๊อป
โอ้ใช้ได้ใช้ได้
โอ้ยติดส
เอ้า
ติดสตัน
เฮียเมื่อกี้มันอยู่ดีมันแหลกอ่ะ
ใช่แหลกมากแหลกมากระวังด้วย
ใช้ได้โอ้ยฟันทีสองแสนใช้ได้อยู่ครับผมขอบคุณมาก
โอ้ยปลาขวาน
เอ๊ะมันกูไม่ได้ลนแรงโอเค
มีปลาดักหน้ากูด้วยนะมึงฉลาดนะเนี่ย
ถูบ้านไปนู่นแล้ว
ถ้าถ้าถูบ้านนี่รู้สึกว่าสุ่มนะแต่ว่าที่เหลือแม่งตามผมหมด นั่นไงทุบกูด้วย
นั่นไงปังย่าระวังด้วย
ปังย่าถ้าโดนเบี่ยงอะนะ
วัวมาวัวมา
มาทางไหน
นี่ไงมาตามแสง
เสาสต็อป
อุ้ยอุ้ยเอากำโอ้ตาย
ผมว่าสิ่งที่สำคัญควรจะทำเลือดเกินแปดแสน
ใช่
เกินต้องเกินแปดแสนนะเกินถ้าเกิดว่าถึงถึงล้านนั่นก็ดี พอท่าไม่งแสนขึ้นก็ออกไอ้เหี้ยโดดลุกเลยวะ
อ่ะอ่ะอ่ะปลาปลาโคตรปลาขวัญ
อีแกทำไมเพิ่งกลับบ้านปลา
ปลาไม่ให้หมด
เออนั่นแหละ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
อู่แม่บ้านชาวล็อก
ไอ้ที่ว่าจอแท่นเป็นตามเลขนาฬิกานี่คือแค่ตอนหมดหลอดใช่ไหม
คือทุกครั้งที่เลือดหมดทุกครั้งที่เลือดหมดมันจะมีเสาน้ำขึ้น
โอเคโอเค
ทุกหนึ่งหลอดครับ
ฟังอย่า
แล้วก็ต้องรีบไปประจำที่ตัวเองนะ
อืม
พอมันนับถึงละถอยหลังถึงเลขสองให้พวกพี่ตีแล้วบับมันจะโอเคพอดี
อืม อู้อู้เหลือสองหมื่นเหลือ
อุ๊ย
มึนมึนมึน
สองหมื่น
โอ้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อัปเดต
หาวัวมา
โอ้
อย่าเพิ่งวิ่งเออ
ไม่มีฮิวด้วย
ปลาขอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีเหมือนกันไม่มีเหมือนกัน
ปลาขอน
โอ้โอ้
อย่าอย่าวิ่งมา
ปลากูรัวๆแล้วปลากูรัวๆ
ไปติดเบิร์นไหม
มันปลารอบตัวเว้ย โอ้ไถไถไถ
ถ่ายไป
ถู
โอ้
แม่บ้าน
บ้านถู
ทันไถ
ชาวล็อก
บ้าน
ไอ้สัตว์
แม่บ้านชาวล็อก
มันไม่บอกแม่บ้านมันเหมือนพี่ชายมิมิมิโนทอร์อะไรเงี้ย
อ๋อ
ลุงวัวแดงของหนู
ไอ้เฮียแม่งปังย่า
อืม
ใจเย็นหน่อยวะใจเย็นหน่อยวะเออน่ะถ่ายไปก่อน
ไอ้บ้าน
แม่บ้านชาวล็อก
ไฟลุกค่ะไฟลุกไฟลุกไฟไหม้ไฟไหม้
อ๋อนี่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 
ขอบคุณค่ะ
เอามอลลี่เขาอยู่ปะเนี่ย
เอามอนลี่เขาเกิดไม่ได้แล้วครับ
เอาไม่มาไม่มาบอกอะ
เฮ้ย โดด
เออ
ผมผมก็เพิ่งเห็นเมื่อกี้
นั่น <laughs>
กลับมานี่สิ
มาเอาวัววัวมาทางไหน
ไหนไหนไหนอยู่ตรงไหน
นั่นไงกูตายด้วยเลย
ทำไมอยู่ไหน
อ๋อวัวจะมาตามลายแดงๆนี่
ไม่ไม่ผมไหลผมไหลไหลผิด มาตรงนี้ตรงนี้ไอ้สงไหลมารวมตรงนี้สงไหลมารวมตรงนี้ มารวมมารวม
โอ้ยแกทำไมเพิ่งแต่
มารวมตรงวิญญาณเนี่ยศพศพไหล
นะรวมทำไม
ปังย่าใครวะนั่นน่ะ
มารวมกันจะได้เกิดกดอาร์รัว
แต่ไม้จะได้ชุบรวม
โอ้อะ
อ๋อ
ๆเอาศพมาอีกคนนึงหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ยโดนเหวียงค่ะ
มองไม่เห็นเที่ยอะไรเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
โอเค
ในบ้าน
คอนเซอร์ โอ้โหปังย่า
ฮะเตรียมโดดโดด
โดด
อ๋อ
โอ้ยห้าแสน
โอเคโอเค
ใช้ได้อยู่นะ
<laughs> ตายอีกแล้ว
เกิดเดกรัส
เออ
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยไอ้แกไอ้แกไม่ต้องกลับบ้านโดนปลาค้อนโอ้ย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 
โอ้โห
อ่ะ
แรงแรง
เอ้ยอย่ามองอย่ามอง
เสาแก้ตรงนี้เสาแก้ตรงนี้
อย่าได้มองฉัน
ตะไม้อยู่ไหนวะตามตะไม้ไป
แม่งเบิร์นแรงมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
วัวอยู่ไหนอะ
หัว
อ่ะเจอแล้ว
ถูบ้านไปนู่นแล้วอ่ะ
จะไปตีไงวะน่ะ
อย่าอย่าไปใกล้ของมากอย่าไปใกล้ของมากเดี๋ยวตาย
แม่บ้านชาวล็อก
ขอบโดนแล้วไฟลุกใช่ไหมล่ะ
ไฟ
ห้า
ขอบโดนแล้ว
ลุกไหม
แสน
เมื่อกี้ตายกูตายเพราะขอบนี่แหละ
ตายตายเพราะโดนนั่นแหละ <laughs> ไอ้รอบที่ตายอ่ะ
ไฟลุกตายนะคะ
กระเด็นไปโดน
อ่ะสต็อปจ้า
ฮะระวัง สตอมโดด
อุ้ยเคียบไม่ทัน
เอ้า
จ้ามาจ้า
กำ
โอ้ย
เฮ้ยยังไม่หมดหลอดเลยนะเลย
ขี้ขี้ไอ้สัตว์
ไม่ได้โอ เค
Thank you
เสาแก้เสาแก้เผื่อใครติด
เอามอลลี่อยู่ไหนอะบอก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 เอามอลลี่เวลาตายมาหาผมดิ
พี่ปักธงเลย เอฟ สาม เลย
ไม่วิญญาณอะบินมาหาผมก็ได้มันบินได้อยู่แล้วจะได้
คือพี่ต้องปักธงนะบางทีเขาไม่รู้
เอาวัววัววัว
วัวมาทางไหนอ่ะทางนู้นทางนู้น
จะได้ไม่เสียเวลา
แง่
ต้องให้คุณเกมบอก เพราะว่ามันไม่มีแพททราย อุ้ยเฮีย
เด้งหน้าเด้งหลังปังย่า
โอ้ไอ้สัตว์
อ้าว นี่ใส่แผนไทยพิมพ์กันด้วยเหรอคะ
ใช่
เอ้ยระวังระวัง โดด
เอ็ดเด้
โอ
อีก้แล้ว
ย
โทษทีโดดไม่ได้ค่ะ
แรงชิบหาย
อุ้ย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 
frame rate frame rate ลืมเก็บอะ frame rate ตก
คืนให้อยู่
อือ
ถูบ้านไปโน่นแล้วว่ะ
เราตีให้
อยู่ใกล้ๆดีกว่าวะ
เรียงเอาไปปังย่าโอ้ชิบหาย
ไม่ค่อยปลอดภัยไม่ค่อยปลอดภัย
นี่ไงเขาลอยมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
เป็นวิญญาณคนเดียว
แป๊บนึงนะติดสับสนอยู่อะ
ไถ
โอเค
ระวังระวัง
วัวจ้าวัว
วัวจ้า
โอ้ ปลาขวา
เออเออเออ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
นี่มันวัววัวเวอร์ชั่นล็อกนี่หวะ
อยู่นิ่งๆกระโดดดิ
อยู่นิ่งๆก็โดนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
อ่ะโดด
กำ
คุณโดนเต็มๆเลยรับทุกอย่างที่ขวางหน้า สวัสดีจ้า
คุณอัลมอนโดนอีกแล้วอ่ะเสาฮิวเสาฮิว
หิวหิวน้อยหิวไม่ก็ไอ้นั่นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ระวัง
ซ่า
โอ้ my god
ซ่าโดนโดนหวดปังย่ากระเด็นเลย
ปังย่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไถอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ผมเบื่อสถานะไอ้นั่นอ่ะสับสนอ่ะ
เฮ้ยคุณป๊อปคุณป๊อป
คุณฟอส
โดนโดนแม่บ้านชาวล็อกไถ
พระ
แม่บ้านชาวล็อก
อุ้ยเงิน
จะมาแล้วนะ จะหลอดสามแล้ว
อะ โดด
โอ้สตัมพอดีเนี่ยนะ
โอ้ยแรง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 
กูกระโดดแล้วยังอ่ะรู้สึกเหมือน frame rate ตกไปนิดนึง
อันนี้ frame rate ไม่ตกอันนี้อลังอนาถ
ปลาขวาน
วิ่งดิ กลัวอะไร
โอ้
ระวังปังย่าอู้
เอาเอากูจะตายเพราะชุบคนนี่แหละ
<laughs>
อยู่ไหนวะ
วัว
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 แดง
มาทางไหน อ๋อทางนี้
โอ้โหมาทางกู
ทำไมทำไม
ถ้าโดนวัวแล้วเป็นไงอ่ะ
ไฟไหม้สิฮะ
ไฟไฟไหม้
ไฟไหม้นี่ขนาดมีออร่า
ถ้าแก้ไม่ทันก็
นั่นระเบิดไฟ
เนี่ยยังลดขนาดนี้
ไฟมาละ
สตอมจ้าสตอมจ้า
อุ้ย
อุ้ย
นี่มีออร่ายังลดขนาดนี้ไม่มีออ
หืม กระโดดไวไปหน่อย
โดนแล้วโดนแล้วอู
ร่านี่อลังเลยเนี่ย
กระโดด้ไวไป
เอ้ย แม่งเมื่อกี้กระโดดไวไปหน่อยเซ็ง
กูไปหาเจ็ดกันธาตุไฟใส่เดี๋ยวมัน <laughs>
โอ้เลือดไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วบนโลกใบนี้
ไม่ไหวเหมือนกัน
<laughs> เออยังได้อยู่
เต็มแล้วเว้ยดีมาก
จะหมดหลอดหนึ่งแล้วนะเตรียมประจำที่เลยก็ได้
โอเค
ปังอย่านั่นไง
ตำแหน่งตำแหน่งเราอยู่ไหนวะ
เดี๋ยววะ
อย่าลืมวางชุดนะ
กู
ของเราอยู่นี่
ผมเก้า ผมเก้าอยู่นี่
ของเราอยู่ข้างบนสุดสิบสอง
ของเราตำแหน่งนี้อะ
เราหก
วัวมาทางไหนวะ
เราหกอ่ะ
หรือเปล่าวะไม่ดิของเรานู่นข้างบน
โอ้โหหลังกูเลย <laughs>
นี่ตรงนี้เออเดี๋ยวตำแหน่งไหน
ผมเก้า
อันนี้หนึ่ง
ไม่รู้อะเราอยู่หกแล้วอ่ะ
สิบสิบ
มาคุยกูแล้ว
สิบสอง
ไม่ตีไม่หมดหลอดหนึ่ง
เอาคุยคุย
โอ้
ก่อนแล้วเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน
มาหน่อยมาหน่อย
ผมอยู่เก้าแล้วนะ
เอ้ย
ออกพื้นไฟแล้ว
อ่ะโดดโดด
โอ้โห
นั่น
แปว
โดนไม่ได้นอนอยู่
โอ เอ็ม จี
กูโดนตีทุกดอกเลยเอ้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอามา
มาแล้ว
นี่ไง
แล้วมาแล้ว
จ้า
นี่นี่
ตำแหน่งไว้ตำแหน่งไว้ สี่สามสองตีสองตี
เอ้ยอายุหาย
ไหนพี่ไม่เห็นเสาเลย
ไหนเสาอะ
อ๋อเห็นแล้ว
นั่นแหละ
ไม่เห็นนะ
อ๋อพี่นึกว่ามันจะอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างในเหรอ
ไม่ไม่
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
เสาในไง
เอาเหรอ
ตอนนี้
อ๋อพี่นึกว่ามันจะอยู่ข้างนอกนู้นเลย
เหมือนกัน
ไม่ใช่
เกาะสาม
พี่
ไม่ใช่
มี skill
เลยวิ่ง
ไม่ใช่
ใหม่นะ
ไป
มี skill หัวกะโหลกเฮอร์เลอร์
อ๋อใช่
วัวมันอยู่ข้างในวะ
หนูเรียกมันว่า skill เอ ดี เนอะ
อืมใช้ได้ใช้ได้
สกิล สกิลพาไปตาย
คือ
โอเคท่านท่านผู้ชมดูจากเลือดแล้วกูตัดแค่นี้แหละบาย
ใช่
กำ